โอ้ยมันเกือบล้มแล้วครับท่านผู้ชม แม่ ลงก็จะรกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวทำเสร็จก็จะหายรกนะครับเสร็จแล้วก็รกเหมือนเดิมครับผมเอ๊ะตกลงจะรกไหมนี่ โอ้โห คุณตา คุณตาจับช้างเองเลยครับ ตามาผูกบัวบานเองเลยฮะ
ครับพวกนี้แหละครับ
เอาทำไมวันนี้เปลี่ยนที่ผูกคุณตา
มือ ชื่นใจกลัวมันจะไปถึง เสาไม้เขาครับ
เอาแล้วทำไมคุณตาไม่ผูกตรงนี้นี่
ไปผูกตรงนั้นไม่ได้กลัวไม้
โอ้ กลัวชื่นไปถึงเสา กลัวเสาหัก
ใช่ใช่
โอ้
บ้าน
ไอถุงนั่นก็คือถุงใส่ตัวยูนะเดี๋ยวก็ออก บัวบานจะผูกตรงนี้แล้วคุณตาไม่คิดว่าไอ้บัวมันจะถึงหรอ
บัวมือมันสั้นกว่า
ฮะ
ชื่นมือยาว
เออ
บัวมือสั้น
ไอ้บัวมือสั้นกว่า
ขมวนออกมาแล้ว
เออ
เอา อาทีนึง
อันนี้เราวางคานเลยนะครับ วางคานเพราะเราดูแล้วว่า ช้างเขาน่าจะ ชนฝั่งนี้อันนี้ก็เป็นที่ ของอีกฝั่งหนึ่งไม่ให้ถึงกันนะ ช้างเขาน่าจะชนนะนะ ชนคานชนอะไรอ่ะ ก็เลยต้องวางคานอ่ะ ถ้ามันไม่อยู่จริงต้องเอาเสาอีกเสาหนึ่งมาค้ำแต่อาจจะไม่ได้ค้ำทุกเสาอาจจะค้ำไว้ สักเล็กน้อยอย่างเงี้ย เพื่อ ลดแรงกด โอ้โหวันนี้คุณตา นานเห็นทีนะคุณตาจับช้างเองอะ เหมือนหุ่นยนต์เลยบัวบานเนี่ย
คำนวณออกมาแล้ว
อืม ถึงไหม ถึง ขาหลังก็ถึง
ยังไงก็ทำไม่ได้
เพราะไงคุณตาก็ต้องยกออกไปฝั่งนู้นนะครับ
ช่วยยกออกให้หน่อย
อืม เดี๋ยวผมเรียก ตัวช่วยครับ เรียกควาญเอ็มมายกช่วยครับ แล้วก็ไม้อันนี้คุณตา เดี๋ยวมาดูคุณตาจับชื่นใจนะครับจะนิ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะจับชื่นใจเองเดี๋ยวคุณตาเหนื่อยนะ ไลน์ ทายให้นะ จับชื่นใจ ทายให้นะแป๊บนึง ไปใช้กัน ใช้กัน ดูใส่ เขามีสร้างบ่ ผูกใส่น้องบ่ วิน่าไปครับผมเดี๋ยวผมอันนี้เดี๋ยวพาบุญหลายไป เดี๋ยวผมจะไป พาพี่ชื่นมาผูกตรงนี้นะ ตรงนั้น เออ ตากลัวพี่ชื่นไป มือถึงอ๋อ ถึงว่าจะผูกสั้นแต่ว่าชื่นเขาตัวใหญ่มือยาวสูงอะไรไง ต้องมาผูกตรงนี้นะ บุญหลายครับ ดูครับบุญหลายเขาเดินช้ามากครับ ลีลาครับผมโอ้โหวันนี้ไม่ใช่เจ้าชายชุดนอนนะครับเดินคางทางค้างแล้วอาเจ้าหัวอาเจ้าหัวเหมือน เหมือนเดินแบบมาครับลื่นล้มปุ๊บ นึกว่าจะลื่นครับผม มาถ่ายผมจะเอาชื่นใจมาผูกตรงนี้นะอาจจะเลอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ พนักงานกวาดเขาไม่ยอมกวาดนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็น เอ่อ บุญหลายครับบุญหลายสัมปทานไปแล้วสองอัน
อะไร
แม่บอพี่ใหญ่ ใช่หรอ
ไม่ยังเสือ
มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวมามา มา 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 มาเร็ว มา มาดิมา มา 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 สาวๆมา มา มา เออเบรก เป็นไงโอ้ยมันเกือบล้มแล้วครับท่านผู้ชม แม่ เหลืออีกนิดเดียวนะครับไม่ล้มแหม คุณไหลครับคุณพรุ่งนี้คุณเหมาใช่ไหม
อะไร
คุณเหมานี่ไง คุณเหมาไง
เอาควาญช้างไปไหนครับ
ผมให้คุณเลยผมถ่ายเอง เออ
อาจารย์เอ็มไม่สัมปทานเหรอ
ไม่ไม่
อาจารย์เอ็มต้องมาแต่เช้านะทุกวันนะ
อยากแย่งงานบุญหลายสำคัญเลยแล้วไม่อยากแย่งงาน
แน่นแล้วแน่นแล้ว แน่นสุดแล้วนี่ อ่ะ
ไม่อยากแย่งงานบุญหลายครับบุญหลายเขา
ดูนะครับวันนี้ ให้ชื่นผูกตรงนี้ ให้บัวบานผูกตรงนี้นี่เดี๋ยวผมจะมาพามาวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ ว่า เรากำลัง วิเคราะห์กันอยู่ว่า เราจะใส่ อันนี้อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้กลัวช้างมันรอดได้ ว่าว่าจะซื้อ ท่อแป๊บเล็กมา ให้มันเล็กกว่านี้ครับ ฮะ บอกใส่อันนึงก็ได้แต่อันเล็กๆนี่
ตรงมากับ
ไม่ให้ช้างรอดไปได้อะแต่ว่าช้างตัวโตไม่เป็นไรเรากลัวแค่ช้างเด็ก ทีนี้ตรงนี้วางคานนะครับ วางคานเลยเพราะกลัวเขา ชนแล้วมัน
วางคานสูงขนาด
ก็นี่ได้คานนี่
แล้วเอาเอาลวดอะไรลวด
ก็ขนาดนี้ครับนี่
แล้วนั่นทำอะไรน่ะ
ไหน นี่นะ อันนี้เอามาเทียบไปดูเฉย
ลูกมาถามว่าลวดใหญ่เท่าใด
เออ อันนี้นะครับยังไม่เสร็จนะครับต้องออกปิดอีกนี่ แต่ว่าอันนี้ คร่าวๆครับ ยาวถึงอ้อมไปถึงนู่นให้ดูครับนู่นนู่นอ้อม นี่นะครับ พอเสร็จ พอทำเสร็จนะครับเราจะขุด สระน้ำนะครับบริเวณใดบริเวณหนึ่งในนี้ ทีนี้เราจะปล่อยให้คอกนี้โล่งนะตรงนี้โล่ง ถ้าเชือกไหนปล่อยก็จะสักชั่วโมงหนึ่งก็ปล่อยให้เดินเล่นเลย ตรงนี้โล่ง เผื่อเขามา เออ หลบแดดตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะวางคานเหมือนกันแน่นหนา ตรงนี้จะโล่งครับโล่ง เสาอยู่ตรงนี้ นี่โล่ง มา ตรงนี้เป็น ทางเข้าครับ เผื่อรถเข้าได้ช้างเข้าได้เผื่อเอาดินถอยไปถมอะไรในนั้นครับตรงนี้ เป็นทางเข้า นี่ ครับ แผนแผนก็เป็นแบบนี้ครับอันนี้เพิ่งใส่ไฟ ใส่ไฟครับแล้วก็จะมีน้ำมีน้ำด้วยนะ ใส่ไฟมีระบบน้ำ แล้วที่สำคัญ ก็จะมี แอ่งน้ำต่างหากนะครับ เป็นวงกลม ให้น้ำไม่ให้ช้างเนี่ยเขาเดินมากิน กินน้ำเองได้ครับหรือว่าเราผูกเนี่ยเราจะเปิดน้ำเป็นเวลาให้ช้างเขาสามารถ กินน้ำเองได้ตลอดเวลาครับเราไม่ต้องมาให้น้ำเขาครับ นี่เป็น หนึ่งอย่างจากคุณยายเอ้ยคุณป้าวันดีแกขอมาครับ แล้วก็หลอดไฟ ครับต่อไป หลอดไฟหลอดไฟ ครับครบวงจรครับดีไม่ดีอนาคตอาจจะติดมุ้งติดแอร์ให้คุณตา
แต่พัดลมใหญ่
<laughs> ใส่อาจจะใส่พัดลมหรือว่าอะไรนะครับในอนาคตเราก็ต้องดูว่า เผื่อเราทำงานหาเงินมีงบขึ้นเราอาจจะทำที่มันดีขึ้นนะครับเพราะว่าเขาก็อยู่กับเราเราก็รักเขาเหมือนคนในครอบครัว ดีไม่ดีอนาคตข้างหน้าอีก เสร็จจากนี่นะครับอาจจะทำเป็นหัวเห็ด ทำทำแน่แหละครับแต่ว่า รอให้มีงบเยอะกว่านี้ก่อน จะทำเป็นหัวเห็ดให้เขาให้แม่เขา แล้วก็ให้ เผื่อป้าเข้ามาลำพูนมาก็จะทำหัวเห็ดไว้ให้ให้เขาอีกเวลาเขานอนเขาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คุณตากำลังดูว่า ช้างน่ะถึงไหม ไม่ถึงครับ เราทำเราก็ดูบริเวณสวนรอบข้างนะเราไม่ได้ทำไปถึง ถึงที่เขาเลยนะเพราะว่าเรากลัว เออจะไปดึงกินอะไรของเขาครับเราก็ดูเหมือนกันนะ ส่วนลง ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนครับนี่ยาวมันนี่ สระน้ำนี่ยังไม่ยังไม่รู้ว่าตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ดีครับ อืม สระน้ำนะครับ ในนี้แหละครับผม ในนี้แหละครับแต่ว่าต้องดูก่อนว่าจะขุดตรงไหนดี ตรงไหนตรงหนึ่งนี่แหละ ดูดูบัวบานกินดีว่ะไปผูกตรงนี้ชื่อหลายดูอะ ตรงนี้เละตุ้มเป๊ะเลยครับ ดูดูช้างเลย
ทีมยังไม่มีสับปะรดเลย
โอ้ชื่นยังมีสับปะรดเลยเดี๋ยวเอาให้สักเฮ้ยจ่าเอ็มว่ะ
ตอนนี้กลับไปแล้ว
ฮะ
กลับแล้ว
กูไม่เอาเงินอ่ะ
ดีแล้วจันยังไม่เอา
เอาพรุ่งนี้เดี๋ยวมาทวง เอาให้ชื่นใจกินนะเดี๋ยว เอามาให้อีก เดี๋ยวเอามาให้ชื่นอีกครับเอาไปกินแค่นี้ก่อน ไป
ยังไม่พอโอเคนะ
ไม่แต่ตอนเย็นเอาให้อีกครับกินเรื่อยๆ อุ้ยอันนี้เอาวันนี้ไม่ได้ งั้นว่าฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวจะไปหาถ่ายวิดีโอที่อื่นต่อนะครับสวัสดีครับ